สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิต 003 เล่มสูตรคูณนะคะ อยู่กันที่หน้า 34 นะ ให้เปิดไปที่หน้า 34 ข้างบนมีเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน ในหน้านี้เป็นการทบทวนแม่ 7 8 9 นะคะ 3 แม่ ตอนหลังจะเป็นเรื่องของการทบทวน เพราะว่าตั้งแต่แม่ 6 7 8 9 นะคะ จะค่อนข้างยากจำไม่ค่อยได้แล้ว ทีนี้มาทำพร้อมกันนะคะ ชี้ไปที่ข้อที่ 1 7 0 0 นะคะ 7 2 14 เปิดสูตรคูณให้ไวนะคะ 8 1 8 8 8 64 9 0 0 9 8 72 79 63 ทันไหมคะ 77 49 76 42 85 40 95 45 94 36 73 21 85 40 93 27 79 63 81 8 ง่ายนะคะ 94 36 72 14 77 49 76 42 นะคะ 81 8 1 8 83 24 82 16 94 36 ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมกัน 25 ข้อนะคะ ที่เหลืออีก 2 คอลัมน์ 26 ถึง 75 ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจเหมือนเดิมนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ